แต่ละคนจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกันไปในเวลาที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปี เป้าหมายระยะกลาง สามถึงห้า ปี และเป้าหมายระยะยาวมากกว่า ห้า ปี เช่น เป้าหมายการศึกษาของลูก เป้าหมายเพื่อความมั่นคงของตัวเองและคนที่เรารัก การที่เราจะบรรลุเป้าหมายการเงินของเราได้ เราต้องวางแผนการเงินเพื่อบริหารจัดการการเงินของเรา ตั้งแต่การจัดการรายรับ รายจ่าย เงินออม การบริหารความเสี่ยงต่างๆ การเก็บออม และการลงทุน จนถึงการส่งต่อความมั่งคั่งและมรดก จะดีแค่ไหนถ้าเราออกแบบแผนการเงินของเราได้เอง Unit Link คือประกันชีวิตควบการลงทุน Unit Link คือประกันชีวิตที่นำเงินส่วนหนึ่งจากเบี้ยประกันไปลงทุนในกองทุนที่มีผลตอบแทน โดยมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำและสามารถจัดพอร์ตการลงทุนได้เอง Unit Link มีจุดเด่นที่ หนึ่ง มีความยืดหยุ่น วางแผนระยะเวลาการชำระเบี้ยได้ และหยุดพักชำระเบี้ยได้ในยามจำเป็น สอง มีความโปร่งใสเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่ถูกใช้กับการประกัน และที่เหลือถูกนำไปลงทุนในกองทุนรวม สาม มีโอกาสได้รับผลตอบแทนในระยะยาวตามความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ กรุงเทพประกันชีวิตเป็นหนึ่งในบริษัทประกันชีวิตชั้นนำที่มุ่งสร้างความพร้อมด้วยการวางแผนการเงินเพื่อสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งมาเป็นระยะเวลานานด้วยความพร้อมของที่ปรึกษาทางการเงินของกรุงเทพประกันชีวิตทำให้เราเป็นหนึ่งในบริษัทประกันชีวิตที่มีการวางแผนการเงินด้านต่างๆทั้งด้านการสร้างหลักประกันผ่านประกันชีวิตประกันวินาศภัยและการสร้างความมั่งคั่งด้วยกองทุนรวมที่มีผลงานดีจากพันธมิตรทางการเงินชั้นนำที่เติบโตอย่างมั่นคงต่อเนื่อง Bangkok Life Unit Link ประกันที่คุณออกแบบได้ ด้วยการวางรากฐานด้านที่ปรึกษาทางการเงินและการส่งเสริมด้านการออมผ่านการลงทุนในกองทุนรวมชั้นนำมาอย่างต่อเนื่อง กรุงเทพประกันชีวิตจึงพัฒนา Unit Link ขึ้นมาเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการวางแผนการเงินผ่านที่ปรึกษาทางการเงินระดับแนวหน้า Bangkok Life Unit Link ยังมีความพิเศษในด้าน หนึ่ง ให้ความคุ้มค่าความคุ้มครองสูงสุด สอง ออกแบบความคุ้มครองให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ในทุกช่วงชีวิตและปรับลดเบี้ยได้ตลอดอายุกรมธรรม์ Bangkok Life Unit Link สอง แบบประกันใหม่ บี แอล เอ Premier Link ประกันแบบชำระเบี้ยเป็นรายงวดเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มวางแผนอนาคตมีความต้องการวางแผนการเงินและบริหารความเสี่ยงพร้อมได้รับความคุ้มครองชีวิต ห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ เท่าของเบี้ยที่จ่ายสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการที่เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงอายุและวางแผนคุ้มครองชีวิตควบคู่กับการมีประกันสุขภาพและโรคร้ายแรงในระยะยาวโดยสามารถแนบสัญญาเพิ่มเติมได้ บี แอล เอ Wealth Link เหมาะสำหรับผู้ที่มีความต้องการ วางแผนความมั่งคั่ง และวางแผนส่งต่อมรดก โดยชำระเบี้ยเพียงครั้งเดียว มีความคุ้มครองชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ย มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน ในกองทุนรวม และสามารถถอนเงินจากมูลค่าหน่วยลงทุนได้ โดยไม่มีค่าดำเนินการประกันภัย พร้อมระบบ Automatic Fund Rebalancing Unit Link ประกันชีวิตที่คุณออกแบบได้ เพื่อแผนการเงินในแบบของคุณ สนใจติดต่อที่ปรึกษาทางการเงิน กรุงเทพประกันชีวิต